สวัสดีค่ะ วันนี้มีย่าแฟนเพจ จะมารีวิวนมแม่ ว่านมแม่จะอร่อยแค่ไหนครับ อันนี้คือน่าจะเป็นสามออนครับสามออนกว่านิดๆนี่นะครับสามสามออนกว่านิดๆครับ นี่ เสร็จแล้วมาเรามาหยอกมีย่ากัน มีย่าคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยคะ นมแม่ใช่ไหมคะ นมแม่ใช่ไหมคะลูก นมแม่ใช่ไหมคะลูก หนูกินทุกวันเลย ของโปรดใช่ไหมลูก ของโปรดมีย่าใช่ไหม ของโปรดมีย่าใช่ไหมคะ หนูอยากกินไหมลูก หนูอยากกินไหมคะ หนูอยากกินไหมคะ กินไหมลูก กินค่ะใช่ไหมลูก กินค่ะ นมแม่อร่อยค่ะ ไม่เหมือนกับนมผงค่ะ นมผงไฮคิวไม่อร่อยเลย นมเอ่อ นมวัว เอส ยี่สิบหก คือเป็นนมวัวนะครับ แต่เขาเป็นแพ้แพ้นมวัว อ่า ฉี่เขาอ่ะท่ายเป็นมูกมูกเลือดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนมให้เป็นไอ้นม อ่า ไฮชิวนะครับ ไฮชิว แปรกแปรกโตรอะไรนี่แหละอืมมันเป็นมันเป็นนมนมสำหรับเด็กแพ้นมงัวนะครับ เขาก็กินมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าท้ายเป็นสีเขียว ฉี่อุจจาระเขาออกมันเป็นสีสีเขียวขี่มานะครับมันเป็นสีเหลืองคือเขาถ้าเป็นนมงัวฉี่ของเขาจะเป็นเอ่อสีเหลืองนะครับ ออกสีเหลืองๆนั่นแหละครับ ใช่ไหมลูก ฉี่เป็นสีเหลืองสิลูก ฉี่นมวัว แต่ว่าแซ่บนะครับ เอส ยี่สิบหก โกเนี่ย มันเป็นนมผงวัวนะครับ นมวัวมันอร่อยครับ มันมันหอม แต่ว่านมไฮชิวไอ้แปรโตรอะไรเนี่ย ไฮชิวเปโตรอะไรเนี่ย มันบ่แซ่บมันออกขมๆนิดนึงอ่ะมันเป็น นมยา มันเป็นนมวัวนมเขาเอ่อคิดค้นขึ้นมาโดย วัฒวิวัฒนวัตกรรมของเขาเนาะ อันนี้นมแม่ นมแม่ให้เขากินยามมื้อแลงนะครับ ประมาณสี่ถุงเฉลี่ยแล้วก็ เอ้ยประมาณเอ่อสองสี่หกเฉลี่ยประมาณหกถุง ถุงละประมาณสามออนนะครับ บางถุงก็สี่ออนครับ ก็เลยเฉลี่ยเป็นถุงละสามออน โอ้ยอะไรอยากกินตลกมามามาพ่อป้อนพ่อป้อนโอ้มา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 เร็วเร็วเร็วโอ้ พอป้อนพอป้อนพอป้อนโอ้พอป้อน พอป้อนน้องพอป้อนน้อง โอ้มาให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 ้ลูก อืม มาให้ค่ะมาให้มาให้ มาให้ค่ะโอ้ย มาให้มาให้ เออ ฮ้อนอยู่ลูก มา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 เอาเอา เอาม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 า ค่อยๆกินเด้อ นี่ลูกสาวผมคนแรกนะครับ มีย่าแฟนเพจ นะครับ แซ่บบ่ลูก <laughs> เด็กหน่อยอันนี้สี่เดือนเนาะครับเด็กสี่เดือน ปกติเขาก็จะกิน กินกลางวันนี่นะจะเป็น นมผง นมผง ผมเฮ็ดเป็นขวดละสามออนนะครับนมผงสามขวดนะครับช่วงเช้า ช่วงเช้านับ ผมสินับตั้งแต่ ตีห้าครึ่งหรือหกโมงนะครับเอาเอาตีห้าครึ่งก็แล้วกันครับตีห้าครึ่งจนกว่าถึง หก หกโมงนะครับประมาณช่วงนี้แหละ ประมาณหกโมงเย็นครับมันจะได้ประมาณสามขวดขวดละสามออนครับ แต่ถ้าช่วงเป็นกลางคืนในช่วงนี้เขาก็มีนมแม่ นมแม่ที่เขาปั๊มไว้ให้นะครับ ตั้งแต่ เอ่อเดือน ก็คือต้นเดือนมกราแหละครับพอไปเฮ็ดงานกรุงเทพเริ่มปั๊มตั้งแต่วันที่สามที่สี่นะครับที่สามที่สี่มกราหกห้านะครับเริ่มปั๊มมาเรื่อยๆนี่แหละชุดชุด ชุดมกราเลยเกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้ว กินมาฮอดเอ่อ วันที่ กินมาฮอดวันที่ยี่สิบแปดแล้วครับ ใกล้แล้ว ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเหลืออยู่สามวันแล้วครับใกล้หมดแล้วนี่ สิลงไปเอาใหม่อีกอยู่นี่ ช่วงนี้ก็โควิดระบาด สิให้แม่ แม่มิยานี่ส่งมาให้หรือให้คุณพ่อนี่ เอ่อ ไปยามคุณแม่ นะครับ อืม ไปเบิ่งคุณแม่ไป ไปให้กำลังใจกันเนาะครับ ช่วง ช่วงเขาเฮ็ดงานเนาะ ผมก็เอาลูกอยู่บ้าน ลาออกจากงานแล้ว ลาออกจากงาน ก็บ่มีแนวเฮ็ดผมก็ อัดคลิปวิดีโอเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ถ้าผู้ใดมีหยังสงสัยก็สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามมาเด้อครับ ผมสิ ทิ้งเบอร์โทรไว้ อยู่ใต้คลิป YouTube ของผมเนี่ยครับ ผมสิเปิดช่อง YouTube ช่อง YouTube ของมีย่าเนี่ยผมสิตั้งชื่อว่าเป็นมีย่าแฟนเพจ มีย่าแฟนเพจนะครับ ถ้ามันได้จำง่ายๆ ตั้งชื่อเพื่ออนาคตเขานั่นล่ะครับ อีหล่าเป็นจั่งใดลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ ปกติผมจะเอามือเขานี่ฝึก ฝึกให้จับขวดนมนะครับ เพื่อพัฒนาการของเขานะครับ น่า น่าจับแล้วครับ เริ่มจับแล้วนี่ ตาซัง ลูกผู้ใดก็เป็นตาซังเถอะบุ นั่นน่ะ ลูกผู้ใดก็เป็นตาซังเถอะบุ จับไว้ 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 ลูกผู้ใดเป็นตาซังเถอะบุ ลูกผู้ใดก็เป็นตาซังเถอะบุ ลูกผู้ใดก็เป็นตาซังเถอะบุ <laughs> ผมก็มักหยอกมักเล่นกับเขาล่ะครับ ลูกเจ้าของเนาะ ลูกคนแรกซ้ำ เอาใจใส่เขาพิเศษครับ ช่วงนี้ก็ อาบน้ำ ทำความสะอาดก็ช่วง ช่วงเช้านี่ผมจะอาบน้ำให้เขา ประมาณสามโมงครึ่งถึงสี่โมงนะครับ อาบให้เขาช่วงหนึ่ง นี่นี่เลือก เลือก เลือก อ่า สระผมช่วงแลงนะครับ ก็บ่เชิงว่าแลงดอก บ่าย เขาเอิ้นว่าบ่ายนั่นล่ะ ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามครึ่ง อย่าให้เกินสี่โมงนะครับ กำลังดี กำลังพอดี เอ่อ มันสิมีแสงแดด มันอ่อนอ่อนนะครับ มันก็สิไออุ่นของ ของเด็ก มันก็สิบ่หนาวจนเกินไปนะครับ อาบช่วงเวลาช่วงบ่าย ประมาณบ่ายสามกำลังพอดีนะครับ บ่ายสามครึ่ง บ่ายสามหรือบ่ายสามครึ่งกำลังพอดีครับ แล้วก็ ช่วง ช่วงเนี้ย ช่วงบ่ายอะผมก็สิสระ สระหัวให้เขา สระหัวให้เขา แต่ว่าเทคนิคของผมสระนี่คือผมจะ สระหัวให้เขาเสร็จปึ๊บแล้วแม่นบ่ครับ เช็ดน้ำออกน้ำหยังบ่ให้ ก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้มันน้ำเข้าหูลูกเด้อครับ ตามหมอตามแพทย์ที่เพิ่นบอกเรามานั่นนะ เราก็ปิดไว้ พอสระเสร็จแล้วผมก็เช็ดตา เช็ดแก้ม เช็ดนำซอกคอของเขาเสร็จปึ๊บ บัดตบท้ายผมก็สิเอาผ้าแห้งเช็ดให้เขาก่อน เช็ดให้มันแห้งเพื่อที่เขาสิ เอ่อ สุขภาพเขาดีนะครับ กันเขาเย็นเกินไป กันเขาเป็นหวัดนะครับ จามฟิตๆนะครับ เช็ดให้แห้งก่อน บัดทีนี้พอเช็ดแห้งเสร็จปุ๊บ ผมก็จะอาบนะครับ อาบให้เขา อาบ อาบขาก่อน ให้น้ำถูกขาถูกหยังเขาก่อน แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาฮอดหน้าอกตรงไหล่เขานะครับ ตรงศีรษะเขาก็เช็ดถู เอาน้ำยาดีนี่อย่างดีพู้นล่ะครับ ของดีของแพงนั่นล่ะมาใช้ อืม ลูกคนเดียวก็ต้องใช้ของดีจักหน่อยครับ เช็ดล้างทำความสะอาด แต่ว่าอีปีของผมอะ อีปีของเขานี่คือบ่ล้วงบ่อิหยังของเขาแล้วครับ ก็เช็ดธรรมดา เช็ดนี่เทคนิคของผมก็คือเช็ดตามที่หมอบอกนะครับ เช็ดลงอย่างเดียว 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 เช็ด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 แล้วถู เอ่อ สบู่เหลวดีนี่นะครับ ชำระล้างให้เขา แล้วก็น้ำล้างค่อยๆตวิดใส่ตามไหล่ตามซอกคอเขานะครับ ตวิดน้ำใส่ อย่าให้น้ำกระเด็นอิหยังถูกตาเข้าตาเขาเด้อ รู้โตนเขา แล้วก็พยายามอย่าให้มันเข้าในซอก ซอกหูนะครับ ใบหูนะครับ บ่ให้น้ำเข้าหู ระวังครับ ต้องมั่นใจ อาบน้ำให้ลูกนี่คือต้องมั่นใจตลอดเวลา อย่าเฮ็ดเล่นครับ จับแรงบ่โลด แต่ว่าจับต้องให้มั่นต้องให้นิ่ง อย่าเฮ็ดเล่น จับดีดีครับ อย่าให้มันหลุดมือ หลุดมือนี่คือลูกเจ็บเด้ ซวยเลยเดะเจ้า <laughs> อาจจะพิกงพิการนะครับ อืม ก็ระวังเอา อืม ลูกคนเดียว อืม ก็ระวังเอา ผู้ใดมีลูกก็ระวังเอา รักเขาหลายหลาย ถ้าเรารักเขา พอเขาเติบโตใหญ่ขึ้นมาแล้ว เรารักเขา เขาก็รักเราครับ สอนแล้วก็บอกเขาว่าเราน่ะรักเขา พ่อกับแม่รักอีหล่าเด้อ ให้เขาฟัง ฟังถึงว่าฟังบ่รู้เรื่องนี่คือกรอกหูเขาไว้ ฟังบ่รู้เรื่องก็กรอกหูเขาไว้ว่าเรารักเขา รักอีหล่าเด้อ อืม รักอีหล่า พ่อขุนแผน แม่เหรียญรักอีหล่าเด้อ บอกเขา ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็เว้าเอาครับ อันไหนดีก็เว้าเอา ตอนนี้เขาฟังบ่รู้เรื่องแล้ว ผู้ลางคนก็ว่า พ่อกับแม่ก็ว่า โอ๊ย มันฟังบ่รู้เรื่องไปบอกมันหยัง ไปเว้านำมันหยัง บ่แม่นนะครับ คิดผิด บ่ได้เกี่ยวครับ เด็กน้อยสัญชาตญาณของเขาดีครับ ผู้ใดเว้ากับเขาดี เขาก็ดีตอบ ถึงว่าเขาฟังบ่รู้เรื่อง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี กรอกหูเขาไว้ มันสิเกิดความจดจำ เฮ็ดให้เด็กของเรา เฮ็ดให้ลูกของเราเนี่ยพัฒนาการดี แล้วก็ฉลาดนะครับ อย่า อย่า อย่าไปนั่งนิ่ง พยายามชวนเขาเล่น ชวนเขาหัวเราะ หยอกเขาครับ พยายามหยอกเขาบ่อยบ่อยครับ พัฒนาการของเขาจะดีนะครับ เด็กน้อยจะเรียนเก่ง อย่าให้เขาซึมเศร้า ถ้าเขาซึมเศร้าแล้วมันสิ กินนมบ่ดี หรือบ่ร่าเริงจั่งซี้ พอเขาจะเติบโตไปเขาจะเป็นคนเด็กที่บ่ร่าเริงนะครับ เป็นขรึมขรึมไปซั้นล่ะครับ อืม ตามพัฒนาการของเขาตั้งแต่เด็กเขาปลูกฝังไว้ เราต้องฝึกให้เขา เอ่อ รู้จักเสียงนะครับ เสียงของพ่อ เสียงของแม่เขาสิจำเอา ว่าเว้ากับเขาจั่งใด อิหยังแหน่ ช่วงเขาบ่รู้เรื่องก็คือบ่รู้เรื่องอีหลีแหละ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เกาะหูเขาไว้ อืม อันนี้ก็ลูกสาวคนแรกรักหลายครับ แก้วตาดวงใจ อืม หาเงินได้เท่าใด ถูกเลขหรืออิหยัง ถูกลอตเตอรี่หรือถูกเลข ได้ส่ำใดก็แบ่งใส่บัญชีให้เขานะครับ บัญชีเขาก็คือฝากใส่กับบัญชีของผมนั่นล่ะ ธนาคารออมสิน ฝากไว้เป็นชื่อพ่อ เดี๋ยวให้เขาใหญ่ขึ้นจั่งไปเปลี่ยนเป็นชื่อเขานะครับ อืม แม่ก็ย้านแต่พ่อหลอยใช้เงินลูก อย่า อย่าเอาเงินลูกไปใช้เล่นเด้อ โอ้ บ่ใช้ดอก รักลูกคือหยังนี่เนาะพี่น้อง อืม ผู้ใดสิเอาเงินอีหล่าไปใช้ รักกะด้อกะแด้ รักคือสิตายนี่ครับ ลูกเขาก็ให้เอิ้นหมาน้อย อีหมาน้อย อีหล่า คือเป็นตาซังแท้ เพิ่นบ่ได้ว่าลูกเจ้าของเป็นตารัก มันเป็นเคล็ด มันเป็นเคล็ดครับพี่น้อง อืม แม่นบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเดะ ส่วนอีหล่านี่ก็เลี้ยงง่ายอยู่ เดี๋ยวเขากินนมนี่สิเอาเขาเข้าอู่ จริงจริงแล้วก็เอาเขาเข้าอู่ไว้ล่ะชั่วคราว เอาออกไว้ข้างนอกยังบ่นอนดอก ส่วนที่สิเอาเขาออกมานอนก็สิอยู่ประมาณ เอ่อ หกทุ่ม หกทุ่มเอาออกมา หกทุ่มหรือตี ตีหนึ่ง เขาจะเล่นจนฮอดตีสองนะครับ สี่เดือน อายุเขาสี่เดือน สี่เดือนย่างห้าเดือนนี่ โอ้ บ่นอนง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ขอบตาเขียวปานหมีแพนด้าพู้นล่ะ ตาซังครับพี่น้อง ตาซังหลาย คันแข้วเห็นเขาคันแข้วอยากหยอก ผู้ใดเห็นก็อยากหยอก เด็กน้อยเนาะมันเป็นตารัก แต่ว่าใหญ่ขึ้นมันสิเป็นตารักคือจั่งเด็กน้อยบ่ก็บ่รู้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความประพฤติของเขา วาจาของเขานะครับ ถ้าเขาดี รู้จักเว้าเป็นอิหยังเป็นก็ ก็เป็นเยี่ยงบุญพ่อกับแม่ เขาก็สิมี เอ่อ อิหยังก็เมตตามหานิยมติดดวงเขาไป นั่นคือวาจาเว้าดี บุคลิกดี อืม รู้จักถาม รู้จักเว้า รู้จักถามคน อัธยาศัยเว้า เว้าเป็น วาจาดี สุภาพ มีส่ำนี้ก็เว้าจาดี เป็นกิจจลักษณะบุคลิกดีครับ อัธยาศัยดี อืม ขยัน ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน <laughs> แค่นี้ก็เป็นเมตตามหานิยมแล้วครับ มหาจะไปสัก อ่า เก้ายอดห้าแถวดอกครับ <laughs> เอาส่ำนี้ก็สุขใจแล้ว อืม ถ้าเฮ็ดส่ำนี้ได้ก็คือเมตตามหานิยมติดตัวเลย บอก บอกไผก็ได้ บอกพี่บอกน้อง บอกลูกบอกหลาน บอกผู้ใดก็ได้หมด อืม การันตีได้เลยว่าถ้ามีอันนี้ อืม ไปมาลาไหว้ ไปมาลาไหว้บุคลิกดี เว้าจาดี ขยัน อืม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ อืม รู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจนี่ โอ๊ย มหาแต่ไปสักเก้ายอดห้าแถวยากแล้วครับ ติดตัวของเจ้าไปตลอด เมตตามหานิยม ยุคใหม่สมัยใหม่ตรงนี้มันอันตราย เออ คือถ้าลูกเป็นสาวแล้วก็คือระวังอย่าให้เขาติดโซเชียลหลาย สำหรับลูกผมนี่ผมสิฝึกให้เขาอ่านหนังสือ สิพยายาม ถ้าเขาอ่า ถ้าเขารู้เรื่องแล้วก็สิฝึกให้เขาเล่นหนังสือ อ่านหนังสือ ฝึกให้เขา ถ้าเขาอ่านออกเขียนได้แล้วก็ชวนเขาอ่านหนังสือครับ บ่ชวน บ่ บ่เอาโทรศัพท์ให้เขาโดยตรง ชวนเขาอ่านหนังสือแล้วก็พอเติบโตจักหน่อยอ่านหนังสือได้ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม ก็สิพาเข้าห้องหนังสือนะครับ ให้เขาเรียนรู้ค้นคว้าคือจั่งท่าน ว.วชิรเมธี ถ้า ถ้าเด็กคนไหนชอบอ่านหนังสือคนนั้นแหละจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุด ท่าน ว.วชิรเมธี ท่านบอกว่าถ้าเรารักการอ่านหรือเปรียบเทียบกับคนที่บ่อ่านหนังสือเลยแต่ว่าไปเรียนนำกัน ถ้าเรารักการอ่านนี่ ถ้าเปรียบเทียบนี่คือเราย่าง เราย่าง เอ่อ เราย่างก้าวเดียวส่ำ ส่ำหมู่เขาที่อยู่ซื่อซื่อครับ เราสามารถย่างก้าวหนึ่งแต่ว่าหมู่ยังนั่งอยู่ซื่อซื่อครับ มันจะพัฒนามากกว่ากัน หน้ามือหลังมือล่ะครับ ก็ลองนึกภาพเบิ่งติล่ะ เวลาใดคาบใดจนกว่าครูสิสอนได้ ลีลา ลีลาหลายครูก็เลยกว่าสิสอนได้ ถ้าเรารู้จักการอ่านศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยมันสิไวครับ ก้าวกระโดดได้มากกว่าหมู่สามเท่า สมมุติว่าหมู่ได้เท่าหนึ่งนี่ความรู้ที่ติดตัวนี่ แต่ว่าเจ้าของที่รักการอ่านสิได้สามตัวครับ อืม โอ้ย แม่นเว้าผิดหรือเว้าถูก อืม ก็เอาเปรียบเทียบสามคะแนนก็แล้วกัน อืม หมู่ที่บ่รักการอ่านได้หนึ่งคะแนน หมู่ที่รักการอ่านนี่คือได้สามคะแนนครับ มันสิเกินกันเลยล่ะ เกรดหนึ่งกับเกรดสามเอาตั่ว ต่างกันบ่คัน นั่นล่ะ แม่เขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ มีย่าแฟนเพจ มื้อนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งความ ความเป็นตาซังของลูกสาวผม เอ้ย แม่เขาเห่อหลาย รักหลาย ห่วงหลาย จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้จั่งซั้น ชุดเท่าใดก็บ่พอใจ อืม ย้านแต่ลูกบ่ได้ใส่ชุดสวย เห่อคัก อืม ลุงเพิ่นก็ว่า อั่น โพดเครื่อง คำว่าโพดเครื่องภาษาอีสานก็คือ มัน มันเอ้เครื่อง โพดเครื่อง มัน มัน มันเกินน่ะนะ เกินเหลือประมาณ เพิ่นก็เลยเอิ้นโพดเครื่อง ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องอาหารนี่คือ อั่น ก็ อั่น ตะไคร้หลาย ข่าหลายล่ะครับ เต็มหม้อนะ <laughs> แทนที่สิใส่พอดีเนาะ ใส่หลายเกินไปจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่มีผลหยังดอก ก็แซ่บคือเก่า อืม ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม นั่นล่ะ ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน หลับครับ เขามักกินแล้วก็หลับตากินอยู่จั่งซั้นล่ะ แต่ว่าก็ดูดอยู่ทีละหน่อย จักหน่อยก็สิได้เอาออกให้กินใหม่อีกรอบนั่นล่ะ ทีนี้ มีย่าแฟนเพจก็ขอจบคลิปวิดีโอส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีคลิปวิดีโออิหยังเป็นตารักเป็นตาชังหรือ เอ่อ เกิดประโยชน์แก่พี่น้อง ผมก็สิรีวิวให้เบิ่งใหม่ แต่ว่าอู่นี่ผมเป็นใช้อู่ไฟฟ้านะครับ นี่ เวลายากการยากงานผมก็สิเปิดอู่ไฟฟ้าให้เขากวยเนาะครับ มันมีคลิปกวยอยู่ดอก ผมสิเอาไปให้เบิ่ง มันสิกวย กวยดีอยู่ อันนี้ซื้อมาเก้าร้อยนะครับ บ่ดีปานใดดอก มันเสียงดังครับ มันสิมีรุ่นบ่เสียงดังอยู่ จักสิหาซื้อได้บ่ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็อย่าไปซื้อเด้อ รุ่นเสียงดังต้องถามคนที่เขาขายหรือเขารีวิว อ่านเบิ่งรีวิวดีดี ถ้ามีเบอร์โทรเขา อ่า ถ้ามีเบอร์โทรทางร้านแปะอยู่นี่ โทรถามก่อนเด้อ จั่งซื้อ ครับ จั่งซื้อ ถ้ามันบ่ดีก็ ก็บ่ต้องซื้อ เลือกเอาที่มันบ่เสียงดัง อันนี้มันเสียงดังโพดครับ ผมบอกไว้เลยว่ามันเสียงดัง เวลา อั่น เปิดกวยนี่เสียงดังอี๊ดอ๊าด อี๊ดอ๊าด อี๊ดอ๊าด ผมบ่มักครับ แต่ผมเลือกได้ ถ้าผมรู้แบบนี้ผมบ่ซื้อ เออ ผมบ่ซื้อมาใส่ดอก ผมสิเลือกเอาที่มันบ่เสียงดังหรือสำเร็จรูป สำเร็จรูปแบบอู่ อู่กวยสำเร็จรูปแบบที่เขาเฮ็ดมา อันนี้เรามาแปลงเอาเนาะ จั่งใดก็ ผม ผมในนามที่คุณพ่อนะครับ คุณพ่อมือใหม่นะครับ อืม เลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้ก็ได้สี่เดือนแล้ว ชื่อเล่นเขามีย่านะครับ คำว่ามีย่ามาจากไสน้อ โอ้ มาจาก ลูกเขาได้กับแม่ ย่าโมเด้อครับ โคราช อืม เอ่อ วัด วัดอิหยังน้อ วัดศาลาลอยนะครับ ไปบนไว้กับเมีย ตั้งแต่ปี พ.ศ. หกห้าหรือหกสี่บ่แน่ โอ้ หกสี่ นี่หกห้า หกสี่ หกสี่ ก่อนสงกรานต์ ไป ไป ไปเฮ็ดธุระก็เลยลองแวะไปขอพรเพิ่นลองเบิ่งก็เลยไปบนไว้นะครับ บนไว้ เอ่อ รำโคราชชั่วโมงหนึ่งครับ นางรำก็เก้าคนนะครับ ก็เราก็ได้มาอีหลีก็สมใจครับ ก็ไปแก้บนนั่นล่ะ เพิ่นก็ให้มาดีคักอยู่แม่ย่าโมครับ เพิ่นให้มาดีคักอยู่ พึงพอใจอยู่ครับ เราก็ก่อนหน้านี้ผมก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะครับ อันใดดีผมก็เว้าเอา ใส่บาตร กรวดน้ำ เอ๊ย ใส่บาตรดอกไม้ ใส่ ใส่บาตรก็ใส่ของกิน มีดอกไม้ ทุกอย่างที่เราต้องการว่ามัน มัน มันดีแล้วมันก็แซ่บตามที่เราว่าล่ะเนาะ เราก็ใส่ไปเฮ็ดไป เฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์ เวลาเรากรวดน้ำเราก็อธิษฐาน อย่าให้พลาดเรื่องกรวดน้ำ กรวดน้ำที่สำคัญที่สุด เวลาเรากรวดน้ำนั่นล่ะ นั่นแม่ธรณีแม่ย่านางและเทวดาประจำกายของเราเพิ่นสิได้รับรู้ได้ เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากเราอีหลี กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ผมก็เฮ็ดมาโดยตลอด จนผมได้ลูกผมก็เชื่อ ผมเชื่อว่าเฮ็ดดีได้ดี ก็คอยเบิ่งตอนที่เขาใหญ่นะครับ ว่าเขาสิเก่ง เรียนเก่ง เรียน เอ่อ เรียนเก่งเฉลียวฉลาดคือจั่งผม ผมไอ้อธิษฐานไว้บ่ครับ ต้องรอเบิ่งกันเนาะครับ อืม เอาล่ะครับ อืม เว้าหลายก็ใหญ่ห่างครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอิหยังที่ดีหรือน่าสนใจผมก็สิเล่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อครับ ขุนแผนกับมีย่าแฟนเพจก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแรง